Meituan Super App ที่คนจีนใช้มากที่สุด เขาทำอะไรบ้างเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมออกกี้นะครับจากบริษัทหลักทรัพย์DAOLครับ
Meituan คือใคร และเขาทำธุรกิจอะไร
Meituan นะครับเป็นบริษัททำแพลตฟอร์มสัญชาติจีนนะครับที่เป็น Super App รวมบริการกว่า 200 อย่าง มีตั้งแต่จองร้านอาหาร จองตั๋วเครื่องบิน จองโรงแรมนะครับบริการส่งอาหาร รวมไปถึงการจองร้านนวดนะครับร้านสปา แล้วก็ไปถึงร้านขายยาเลยนะครับก็เลยทำให้ Meituan เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่คนจีนเนี่ยใช้เป็นอันดับต้นๆในประเทศเลย
รายได้หลักของ Meituan มาจากอะไรบ้าง
รายได้ของ Meituan นะครับแบ่งเป็น 2 ส่วนหลัก อันแรกก็คือ Core Local Commerce นะครับประมาณ 75% ของรายได้รวม ซึ่งจะเป็นบริการเกี่ยวกับชีวิตประจำวันต่างๆนะครับเช่น Food Delivery บริการส่งอาหาร In-Store นะครับก็คือบริการจองร้านต่างๆ ร้านอาหารร้านนวดนะครับแล้วก็ร้านทำผมเป็นต้นนะครับแล้วก็มี Hotel and Travel นะครับบริการการจองที่พักแล้วก็โรงแรมแล้วก็ตั๋วเครื่องบินต่างๆ ส่วนที่2นะครับหรือว่ารายได้อีก 25% เนี่ยมาจาก New Business นะครับหรือว่าธุรกิจใหม่ เช่น Meituan Grocery นะครับบริการขายของสดแล้วก็ของชำมี Meituan Select นะครับที่เอาไว้ใช้ขายสินค้าราคาประหยัดนะครับเจาะตลาดเมือง tier 3 tier 4หรือว่าพวกเมืองต่างจังหวัด มี Meituan Insta Shopping นะครับที่เป็นบริการส่งสินค้าภายในวันได้นะครับแล้วก็ธุรกิจต่างประเทศนะครับอย่างคีตะที่เอาไว้ใช้เจาะตลาดซาอุแล้วก็ฮ่องกงในตอนนี้นะครับ
จุดเด่นของ Meituan คืออะไร
จุดแข็งก็คือการที่ Meituan เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มนะครับที่เชื่อมต่อทั้งร้านค้าผู้บริโภคแล้วก็ไรเดอร์เข้าไว้ด้วยกันอย่างมีประสิทธิภาพนะครับบนบริการที่หลากหลายเลย อีกอันหนึงก็คือมีการใช้ AI แล้วก็โดรนเข้ามานะครับในการช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขนส่งด้วย แต่ว่าที่สำคัญเลยนะครับก็คือการที่ Meituan เนี่ยเป็นผู้นำตลาด food delivery ในจีนนะครับ market share กว่า 70% ทำให้มีอำนาจในการคุมตลาดมากกว่าคู่แข่งนะครับ
ทำไมหลายคนถึงบอกว่า Meituan เป็นแอปที่ขาดไม่ได้ในจีน
อย่างที่เล่าไปนะครับ Meituan เนี่ยเป็นแอปที่คนจีนเนี่ยใช้ในชีวิตประจำวันแทบจะทุกอย่างทั้งส่งอาหารจองโต๊ะร้านอาหารนะครับสั่งยาซื้อของสดนะครับซื้อของชำจากร้านซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆจองคิวร้านนวดจองโรงแรมได้หมดเลยนอกจากนี้นะครับ Meituan เนี่ยยังมีบริการพิงเหาฟาดนะครับหรือว่า group buying นะครับที่ทำให้เวลาเราสั่งอาหารเนี่ยเราสามารถสั่งได้เป็นกลุ่มนะครับเราหาเพื่อนมาช่วยกันสั่งได้ถ้าส่งที่เดียวกันการทำ group buying ตรงนี้นะครับเราก็จะได้ส่วนลดทำให้ถูกกว่าราคาที่จะสั่งคนเดียวนะครับก็จะคุ้มกว่าด้วยนั่นเอง
แล้วธุรกิจต่างประเทศของ Meituan ไปถึงไหนแล้ว
ปัจจุบันนะครับ Meituan เนี่ยกำลังใช้แบรนด์คีตะนะครับในการเจาะตลาดนอกจีนอยู่ โดยในฮ่องกงเนี่ยเพียงไม่กี่ปีนะครับก็สามารถขึ้นมาเป็นเบอร์ 2 รองจาก Food Panda ได้แล้ว ขณะที่คีตะในซาอุนะครับก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยตลาดอาหรับหรือว่าตลาดตะวันออกกลางเนี่ยถือว่าเป็นตลาดอีคอมเมิร์ซที่ใหญ่ที่สุดอีกตลาดหนึ่งในโลกนี้นะครับโดย Meituan นะครับมีแผนที่จะขยายคีตะนะครับในกลุ่มประเทศอาหรับทั้ง 6 ประเทศนะครับภายใน 3 ปีให้ได้
ความเสี่ยงของ Meituan ที่นักลงทุนควรระวังมีเรื่องอะไรบ้าง
มีความเสี่ยงอยู่ 2 เรื่อง ข้อแรกก็คือเรื่องการแข่งขันนะครับในตลาด Food Delivery ในจีน เพราะว่ามีคู่แข่งมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโดยินหรือว่า TikTok ในจีนนะครับมีเออร์เลเมอร์ของ Alibaba ที่เป็นบริการ Food Delivery เหมือนกัน แล้วก็ล่าสุดเนี่ยมี JD นะครับที่เริ่มรุกเข้ามาในตลาดนี้ด้วย ก็อาจจะทำให้ กดดัน margin หรือว่าอัตรากำไรของ Meituan ได้ในอนาคต ข้อที่2นะครับก็คือเรื่องการลงทุนที่ใช้งบสูงมากนะครับใน AI แล้วก็โดรนที่ก็ยังมีความไม่แน่นอนว่าจะสำเร็จหรือไม่ และว่าจะคุ้มกับเงินทุนที่ลงไปหรือเปล่า นอกจากนี้นะครับการลงทุนในต่างประเทศเนี่ยก็ยังมีความเสี่ยงเรื่องกฎหมายนะครับแล้วก็พฤติกรรมผู้บริโภคที่แตกต่างจากในจีนนะครับก็อาจจะเป็นผลกระทบต่อ Meituan ได้ในอนาคตเช่นกัน
ฟังดูน่าสนใจขนาดนี้ถ้าอยากเป็นเจ้าของหุ้น Meituan ต้องทำยังไงบ้างคะ
ฟังกันไปแล้วนะครับ ถ้าสนใจลงทุนใน Meituan นะครับ ก็สามารถหาผ่าน DR นะครับ Meituan 80 นะครับ หรือว่าสามารถเปิดบัญชีกับทางเรานะครับ DAOLSEC Smart Foreign นะครับ แล้วเข้ามาเทรด Meituan กันได้เลยนะครับสำหรับตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ใครที่มีความคิดเห็นหรือว่าอยากถามอะไรก็สามารถถามมาได้นะครับข้างล่างนี้ได้เลย เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ